ค่ะทุกคนนะคะ ก็ได้รอบฉีดอีกเช่นเคยนะคะ อ่า บางท่านก็ว่าไม่ต้องฉีดตามรอบตรงเป๊ะๆมากก็ได้นะคะ เปลืองยา ก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนค่ะก็แล้วแต่มุมมองแล้วก็แล้วแต่สภาพสวนแล้วก็ แมลงแล้วก็ต้นไม้ของเรานะคะ ทุกคนค่ะที่สวนประสบปัญหานะคะ มานะคะ มีแมลงเยอะ แล้วก็เชื้อโรคเชื้อรานี่ในสวนเยอะนะคะ ที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าเจอฟิวซาเรียมลงหนักมาก แล้วทีนี้น้องเพิ่งฟื้นป่วยมา เราก็เลยต้องตามรอบไปก่อนนะคะ จะเว้นเป็นเดือนสองเดือนเหมือนเพื่อนๆบางท่าน บอกก็มันมันไม่ได้นะคะ ทุกคนเราก็อยากประหยัดยานะคะ ทุกคน แต่ มันทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ อ่า ถ้าเราปล่อยไว้แค่ สิบกว่าวันนะ เจอแล้วค่ะ โดนแล้วค่ะ แล้วมันต้องเปลืองกว่านั้นอีก ถ้าเราไม่ตามรอบนะคะ มันมันไม่ได้เลยนะคะ ที่สวนนะคะ จริงๆอ่ะเราก็อยากได้สองเดือนสามเดือนครั้งเหมือนกันนะคะ แต่มันทำไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เออ มันเฮ็ดแบบนั้นไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เออนะคะ เพราะว่าที่สวนของเราอ่ะ แมลงมันเยอะเนาะทุกคนค่ะถ้าเราปล่อยไว้นานนะคะ มันก็จะเปลืองยายิ่งกว่านั้นอีกนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็จะเอาแมลงไม่อยู่แล้วต้นทุเรียนเราก็เสียนะคะ ทุกคนค่ะแล้วการเอาดอกเอาลูกก็จะบ่ได้ผลผลิตเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็แล้วแต่มุมมองนะคะ ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะอ่ามีแมลงเยอะไหมนะคะ มีเชื้อโรคเชื้อราอะไรเยอะไหมนะคะ มันก็บอกไม่ได้นะคะ มันเอาแบบตามพื้นฐานแบบตามวิชาการ มันต้องแต่แล้วแต่สวนเลยจ้ะพี่น้องจ้าบอกตรงแล้วแต่สวนแล้วแต่สภาพพื้นที่แล้วแต่ ผู้ดูแลเลยแล้วแต่เจ้าของสวนเลยค่ะว่ามันเป็นแบบใดเจ้าของสวนฮู้ดีนะคะ ไม่มีใครที่จะว่าเออไม่อยากประหยัดต้นทุนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอยากประหยัดต้นทุนคือกันค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องดูด้วยว่าเฮาประมาณได้ขนาดไหนนะคะ แล้วโรคแล้วแมลงของเราจะควบคุมได้ประมาณไหนนะคะ ทุกคนค่ะอ่าก็ บ่แม่นหยังดอกค่ะ ก็คือแบบเห็นอ่าลงลงคลิปประจำเนาะเพื่อนๆก็บอกฉีดบ่อยเกินไปไหมอะไรสิบวันเจ็ดวันฉีดอีกแล้วอย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะมันมันจำเป็นนะคะ มันจำเป็นที่สวนมันมันมันเว้นระยะห่างกว่านั้นไม่ได้จริงๆจ้ะพี่น้องจ๋าเอออยากเว้นสักเดือนหนึ่งพุ่นละ สองเดือนพุ่นละ <laughs> ฉีดเทื่อหนึ่งอะเนาะแม่นแม่จ้ะเออบ่มีผู้ใดอยากที่สิเปลืองยาขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเฮา อ่า เฮาทำสวนเนาะเนาะจ้ะเนาะเจ้าของสวนรู้ดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเจ้าของสวนรู้ดีว่าต้องปฏิบัติแบบใดแล้วก็ต้องวางแผนเดินแบบแบบใดเนาะจ้ะอ่าฉีดพ่นยังไงเนาะตามรอบเนาะที่สวนก็เว้นก็อย่างมากก็ไม่ไม่เกินสิบมื้อนะจ๊ะอย่างมากแปดมื้อจริงๆแปดมื้อกับเก้ามื้อนี่ต้องต้องเข้าแล้วค่ะบ่เกินนั้นอีหลีจ้ะแต่ว่าถ้าน้องแข็งแรงแล้วก็ อ่าผ่านวิกฤตไปได้นะคะ ทุกคนค่ะช่วงนี้น้องก็ยังเป็นแบบว่าเออ แบบมันมันผ่านแบบเพิ่งจะฟื้นตัวเนาะเราก็ไม่อยากให้แมลงมันมารบกวน เพื่อให้เขาอ่าได้ได้ดอกเนาะเพราะเราก็ทำดอกไปบ้างแล้วนะคะ บางต้นที่ต้นใหญ่ๆเนาะอย่างเช่น พวกนี้นะเราก็ก็ทำดอกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเราก็เฮ็ดดอกนะคะ บางทีเราก็เติมอาหารให้น้องด้วยอย่างเงี้ยเนาะจ้ะพี่น้องมันก็เลยต้องต้องเข้าบ่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้เออก็ดูแลกันยาวไปแหละจ้ะพี่น้องจ๋าไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะคะ ศึกษาเรียนรู้และเข้าใจนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเออทางสวนเองก็บ่แม่นว่า สิมีเงินมาซื้อแต่ยาฉีดก็บ่แม่นเนาะจ้าเนาะก็อยากประหยัดคือกันล่ะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ามัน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 เฮ็ด แบบว่านานๆบ่ได้นะคะ จะเอาเป็นแบบเดือนสองเดือนพ่นครั้งมันไม่ไหวนะคะ ทุกคนค่ะ แบบนั้นไปหมดแน่นะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าที่สวนมันมีแต่ป่าไม้เนาะต้นยางอย่างแบบว่าแมลงเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะถ้าปล่อยไว้นานขนาดนั้นใบทุเรียนบ่เหลือแท้ๆเลยพี่น้องจ๋า <laughs> เออเนาะค่ะพี่น้องคะก็แล้วแต่สวนเนาะค่ะเนาะเออนะคะ แล้วแต่สวนแล้วแต่พื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าเอออย่าว่ากันเนาะค่ะ ก็เฮ็ดดูแลกันไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า ค่ะก็อัปเดตให้เบิ่ง ทุกๆระยะนะคะ ช่วงนี้ก็อ่า ทำงานตามสเต็ปไปเหมือนเดิมละจ้าพี่น้องจ้ามีหน้าที่เฮ็ดให้ดีที่สุดก็พอละล่ะจ้าพี่น้องผลผลิตภายภาคหน้าบ่ฮู้คือกันจ้าพี่น้องจ้าถ้าเจอวิกฤตภัยแล้งเหมือนเดิมแบบหนักๆเหมือนปีที่แล้วก็บ่ไหวคือกันละพี่น้องจ้า <laughs> เออจักได้ลงมือลงเรือได้ลงได้ลงเรือแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะต้องพายไปให้ถึงฝั่งเนาะจ้าพี่น้องจ้าอัปเดตให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนจ้าบ๊ายบายจ้า